ในเพจนี้ก็เป็นเพจฟุตบอลเยาวชนอยู่แล้วครับน้องๆที่เข้ามาดูก็เรียนรู้ได้เลยครับ อ้าวลูกนี้โดนตัดครับมาครับทางด้านอุริสอุริสเดียวเดียวอุริสฝั่งหรือเปล่าสามหนึ่งครับจบไหมครับเกมนี้ครับโอ้โห การยาสูบแห่งประเทศไทยครับลูกที่สามครับโอ้โหยิงแซงสามลูกแล้วดูท่าดีใจครับ
การยาสูบแห่งประเทศไทย ได้ประตูที่สามจากหมายเลขแปด
โอ้แล้วไปดีใจกองเชียร์เลยครับฝั่งนั้นครับ
อุริศ รสนาการ
โอ้ลิศรจนาการครับดูครับจังหวะ ความผิดพลาดของ เกมรับการท่าเรือครับตรงนี้โอ้โหโดนตัดแล้วความไวของอุลิศรจนาการครับเพิ่งลงมาแรงยังดีอยู่แล้วครับดูครับเลือกมุมเลยครับโอ้โหสุดๆครับตรงตะข่ายครับ ดูครับจังหวะลากมาแล้วนี่ครับจี้ใส่ดูครับจี้มุมเปิดแล้วซ้ายยิงเสาหนึ่งครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ บอลสามหนึ่งของการท่าเรือเอาแล้วโอ้โหมีจังหวะเฮอะไรกันในกรอบเขตโทษแล้วผู้ตัดสินเป่าจบไปแล้วนะครับ
ครับหมดเวลาการแข่งขันครับก็
โอ้โหอาครับเป็นทางด้าน
ทำให้ การยาสูบแห่งประเทศไทยครับ ชนะการท่าเรือแห่งประเทศไทยไปด้วยสกอร์
การยาสูบแห่งประเทศไทยครับเอาชนะไม่ได้ครับ
สามประตูต่อหนึ่งครับผม
สามประตูต่อหนึ่งครับก็จะมา
ก็มาการแข่งขันดีครับพี่ครับ